มากับความมั่นใจรูปร่างสุดฟิตด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร อันนี้แหละค่ะหุ่นในแบบจริงๆ ก็สมมงกับพึ่งที่ได้รับมานะคะ กับตำแหน่ง Winner Mister Model International สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ซึ่งสายสะพายไทยแลนด์เนี่ยเคยคว้ารางวัลนี้มาได้ เก้า ปีที่แล้วนะคะ ส่วนปีนี้นายแบบวัย สามสิบสาม ปีสามารถเอาชนะคู่แข่งจากกว่า สามสิบ ประเทศมาได้แม้มีประสบการณ์ประกวดความหล่อมาแล้ว สอง เวที แต่ว่าเวทีนี้เนี่ยแจ็คไททัสเขาบอกว่าต่างค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้เลือกแค่หน้าตารูปร่าง แต่ว่าให้ความสำคัญในเรื่องความคิดและทัศนคติด้วย คำตอบที่มัดใจกรรมการนะคะ ก็คือมีตั้งแต่กิริยาความนอบน้อมแบบคนไทย รวมถึงเขาเองยังทำการบ้านค่ะ เก่งข้อสอบตอบคำถามมาอย่างดี รวมถึงไม่ลืมฝึกภาษาสเปนอยู่ถึง สาม เดือน เพื่อไปสื่อสารให้ถึงใจเจ้าภาพค่ะ ที่เมืองบารังกิยาประเทศโคลอมเบีย เมืองที่มีรูปปั้นนักร้องสาวคนดังชากีราเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนั่นเองนะคะ ก็เป็นโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้วัฒนธรรมต่างถิ่น และส่งออกความเป็นไทยให้ชาวลาตินอเมริกาได้รู้จักมากขึ้นด้วยค่ะ
Hola, ¿cómo estás? Me llamo Jack, representante de Tailandia para Mister Model International dos mil veinticinco. ต้องบอกว่าตอนที่เราไปเนี่ยผมไม่รู้จักใครเลยในประเทศโคลัมเบีย แต่ว่าผมทำงานกับองค์กร วาย เอ็ม ซี เอ พอเราไปถึงวันแรกเนี่ยก่อนเข้ากองเราก็ไปที่มูลนิธิเลย เพื่อไปช่วยเหลือเขา แต่ในความความเป็นจริงเขาช่วยเหลือเรามาก วันที่เป็นวัน final ก็คือคนมาเชียร์พร้อมธงชาติไทย มากกว่า ห้าสิบ คน ก็คือเราทำการบ้านทุกอย่างเลยครับ แล้วก็เรื่อง story เนี่ยพอเราไปเราบอกเขาเลยว่าฉันเนี่ยอาศัยอยู่ที่อเมริกานะ แต่ว่าฉันเป็นคนไทย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราวของฉันเนี่ยอาจจะเป็น inspire ให้กับคนไทยอื่นๆ หรือว่า immigrant หรือว่าเด็กประเทศอื่นอะไรเงี้ยครับว่าถ้ามีความฝันเนี่ยก็ลองทำดูแล้วคุณก็จะทำได้เงี้ยครับ
แหมตอนพูดภาษาสเปนนี่ต้องชมเลย muy bien นะคะ very good ค่ะ พูดภาษาสเปนคล่องมากทีเดียว ต้องบอกว่าพื้นเพเขาเนี่ยเป็นคนจังหวัดปทุมธานีค่ะ แต่ว่าไปใช้ชีวิตเรียนด้านผู้ช่วยแพทย์ และทำด้านนี้อยู่ในโรงพยาบาลที่เมืองแสงสีลาสเวกัส ประเทศสหรัฐอเมริการ่วม แปด ปีนะคะ ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เจอหนักกับการเหยียดเชื้อชาติค่ะแม้ระยะหลังชีวิตลงตัวมากขึ้น แต่ก็มาเจอเรื่องการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าไทย เจอมาตรการภาษีที่เป็นยาแรงแบบนี้เข้าไป ในฐานะคนไทยในต่างแดน เรื่องนี้ก็ต้องทำใจแล้วก็เตรียมปรับตัวเอาไว้ด้วยเหมือนกันค่ะ
เรียกว่าร้านอาหารพวกร้านอาหารไทยได้รับผลกระทบโดยตรง เพราะว่าอย่างผลิตภัณฑ์พริกแกงหรือว่าเครื่องปรุงต่างๆ เราต้องเป็นผลิตภัณฑ์ไทยใช่ไหมครับ ก็คือมีการขึ้นราคาจากจานละ สิบสอง เป็น สิบหก หรือ สิบหก เป็น สิบแปด อะไรเงี้ยครับก็มีการขึ้นราคาเลย เพราะว่าทางนู้นถามว่าได้รับผลกระทบไหมผู้ผู้ประกอบการน่าจะได้รับผลกระทบเยอะเลยครับ ผู้บริโภคก็ทำใจครับ แล้วก็ต้องต้องเข้าใจเขาอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ก็ต้องยอมให้เขาขึ้นค่าอาหาร แต่ว่าโดยส่วนตัวเราเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะสามารถทำยังไงหรือว่าสถานการณ์นี้จะอยู่นานขนาดไหนอะไรเงี้ยครับแต่
ส่วนบทบาทการทำหน้าที่ Mister Model International สองพันยี่สิบห้า ค่ะ หนุ่มแจ็คบอกว่าเป็นจังหวะที่ดี เพราะว่าเขามีภารกิจที่ต้องทำที่ไมอามี่สหรัฐอเมริกานะคะ บินไปมาแค่ไม่กี่ชั่วโมง แต่แอบบอกว่าก็อาจจะมีข่าวดีปีหน้าค่ะว่าจะได้เห็นว่าเขาเนี่ยมาปฏิบัติหน้าที่ในบ้านเกิดไทแลนเดียประเทศไทยนั่นเองค่ะ